มาครับ ผมอัดคลิปแล้วนะครับ นี่เราก็จะมาโชว์อะไรกันดีนะครับอ้าวไอ้นั่นเสือกอ้าวฆ่ามันสิครับ ฆ่ามันครับ ไอ้เชี่ยนี่ฆ่ามันครับ โอ้ยโอ้ยกูว่าแล้ว เสร็จ ยิงยิงยิง ยิงยิง ยิงสิครับพี่ กูล็อก พอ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  พอไอ้สัตว์ ไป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 เลิกเลิกไปวิ่งหนีหนีหนี หนีสิครับ พี่เบียร์มาแล้ว ตอนนี้พี่เบียร์เขาไม่อยู่ครับ ต้องเข้าใจ ปีนหลังคาบ้านเขาเล่นครับ เจอเขาด่าเป็นประจำครับ มาปีนอยู่แถวนี้ อ้าว อ้าวอ้าวโต๊ะเย่เฮเฮมีเฮ free running ครับ นี่คือ free running ครับปุ๊บ free running ครับ วืฟ โอ้เด้งกลับครับ อ้าวพี่เบียร์เราไปไหนครับ อ้าวพี่เบียร์เราหายไปไหนแล้วครับ พี่เบียร์ครับ ไม่ใช่ มึงฆ่าพี่เบียร์ ตาย บางคนว่าหาว่าผมปัญญาอ่อน เซ็ง ไอ้เชี่ยจะหนีกูไปไหน มึงฆ่า พี่กู เดี๋ยวเกาะใช่ไหม แจมได้พอเลิกจบไป ไป free running ไป ไป เอา อย่าฆ่ากูไอสัตว์พวกเดียวกันแท้ๆฆ่ากันฆ่ากันเหรอฆ่ากันเหรอฮะโอ๊ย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  เฮ้เฮ้เฮ้มึงเสร็จ มึงเสร็จมึงเสร็จ มึงเสร็จ เสร็จมึงเสร็จ 17,000โอ้ยอีเหี้ยอีเจนี่ มึงจะขายหวยเหรอ อุ๊ย หนีหนี หนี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  มานี่มานี่ เอาเฮ้ยกระโดดไม่ได้ เฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าววีนะครับบักนะครับ ไม่บักนะครับ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ฆ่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 านะ
เพราะว่าเพ็ญประกายไม่ใช่มายารัศมี แล้วที่บ้านเนี้ยก็ไม่มีมายารัศมีด้วย
เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ กลับมาแล้วครับ มาพี่เบียร์ไป ไปตามมา กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ถ้าอยากเล่นเดี๋ยวใส่ IP ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ
You want to be a new Jack Swinger, huh? Tonight, right now?
ไม่ ถนัด
Get out of the car, turn up CSR, and dance on the hook.
รถของเรา
Watch the women flock to you.
เท่
It's crazy.
เท่ครับเท่ โอ้รถพี่เบียร์กากมากเลยครับ รถรุ่นสมัยอันโบราณ ต้องรถเรานี่เครื่อง GJ เอ้ย GJ นั่นมันตัวละครนี่หว่า ช่างแม่งเลยครับไม่รู้จักเครื่อง รอพี่เบียร์รอพี่ พี่เบียร์ขึ้นมานี่ขึ้นมารถผม เดี๋ยวพาไปสวรรค์รับรองสวรรค์ชั้น7เลยอะ สวรรค์ชั้น7 <laughs> สวรรค์ชั้น7 <laughs> เอาหรือว่าเขาไม่ตายวะ <laughs> เฮ้ยอยู่ไหน พี่เบียร์อยู่ไหน ส่งคำตอบรับหน่อย ที่ไหน ที่ไหนวะ รอแป๊บครับ ปั๊มน้ำมันเหรอ ใช่ปั๊มน้ำมันไหม น่าจะเป็นปั๊มน้ำมัน เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ปั๊มครับ อ้าว จบ